ไม่ขอไม่ตอบ
โอเค
ขอไม่ตอบเรื่องความรัก
เออ
เพราะอะไรเหรอครับ
ไม่ถามดูถามแฟนคลับละกัน
อุ๊ยพี่บ่ายโมงแล้วอะ
กี่โมงคะกี่โมงฮะ
บ่ายโมงแล้ว
อยาก
แล้วนาฬิกาถามได้
ขอโทษนะ มาเอาเนาะ เอานะคะ เออเป็นใครอ่ะจะหาอะไรอ่ะ อ่ะนะคะ พร้อมนะอ่ะวันนี้เรื่องงานยามดีชวนแฟนคลับมาทำบุญด้วยกันค่ะ
ใช่ครับก่อนอื่นต้อง
ต้อง โอ้ย มารยาทงาม
ขอบคุณทุกคนเพราะว่าแบบ
เออ
เราแบบเรามีความสุขมากคือวันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ก็พี่ๆเขาก็คิดมาเสนอมาเนาะว่าแบบว่าลองมาแบบบ้านราชาวดีไหมเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็แบบว่ามีเด็กที่มีปัญหาทางพิการทางสมองเนาะแล้วก็80%เนี่ยคือแบบว่าต้องติดเตียงบางคนแบบว่าออกมาไม่ได้เมื่อกี้อย่างที่เห็นไปขนาดไปในทานข้าวแล้วนะเป็นอีกส่วนนึงแล้วแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ออกมาจากห้องไม่ได้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมีความสุขมากคือการทำบุญนะทุกคนคืออย่างวันนี้ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้คือมันแค่แบบมามอบความสุขให้เขาอะแต่สิ่งที่ได้วันนี้คือนอกจาก
อืม อืม
Joy Joy Day คือมันได้ความสุขได้รอยยิ้มที่เด็กๆเห็นมาเพราะว่าวันนี้เห็นมีแอบกระซิบมาว่าคือน้องๆไม่ได้เจอใครมานานมากๆแล้วทุกคนดูแบบตื่นเต้นมากที่ได้เจอแล้วน้องน่ารักมาก
ใช่ อืม
น้องไม่ได้น่ารักเดียวแฟนคลับน่ารักด้วย
เออ
ชมนะเนี่ย
เออ
พี่นักข่าวก็น่าร
เอัยอ่ะเก็บไม้ได้ไหม
ก ดูดิโอ้โห
อ๋อไม่ถึงช่องอื่น
เดี๋ยวกดต้องกดไลค์กดรีให้หมดเลยอย่างงี้
เออกับความสุขของเรามันมีความมันเต็มเปี่ยมขนาดไหนต้าอู่วันนี้ที่แบบมาทำบุญด้วยกัน
คือมันมีความสุขมากคือเอาจริงผมมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้น้อยครั้งมากคือครั้งล่าสุดจำได้เลยไปกับครอบครัวแล้วไปแบบว่าเป็น
อืม
feel แบบโรงพยาบาล
อืม
แต่ไม่เคยมาแบบเป็นแบบบ้านราชวิบ้านเด็กอะไรเงี้ยที่แบบว่ามาดูเด็กคือด้วยความที่เด็กอ่ะมันกลายเป็นว่าจริงๆเราได้เห็นความหวังของน้องอ่ะคือถึงแม้ว่าบางคนจะพิการอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างวันนี้ที่เห็นมีน้องคนหนึงได้แชมป์พาราลิมปิกได้มา12ล้านก็มาพัฒนาที่นี่แล้วเราได้เห็นแค่น้องได้มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนหลายๆคนรวมกันมันมาส่งมาถึงเรามันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีความสุข
อืม อืม เออใช่
มันมีความสุขจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ได้ทำอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์อะ
อืม อืม
ที่มันมีคนได้รับจริงๆอะ
อืมนี่พูดง่ายๆก็มันเป็นการส่งต่อความสุขเนาะต่อเออ่กับแฟนๆก็
ใช
happy เหมือนกันนะคะวันนี้
happy ไหมคะแฟน
เสียงอ่อยมาก
เสียงอ่อยมากค่ะวันนี้เสียงอ่อยมาก
happy ไหมครับ
เออ
Are you happy?
Actually I have to say that we have a lot of like
อ่าแปลด้วยค่ะแปลด้วยเออ
fans that
เออ
listen English
โอเคเอา yes thank you
โกรธแล้วนะช่องวันส่งเรียนอังกฤษด้วยอ่ะ
เออนะก็คือมึงนะไม่จริงๆกับกิจกรรมวันนี้มันมีอีกหลากหลายเลยนะนอกจากวันนี้ทำบุญแล้วจะมีกิจกรรมกับแฟนคลับอีกด้วย
ใช่ครับตอนเย็นก็จะมีกิจกรรมกินหมูกระทะจอยๆคือมันเกิดจากการที่เราเริ่มชวนเล่นๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะปิดร้านหมูกระทะเลี้ยงนะปีแบบว่าคือเรารู้สึกว่าแฟนคลับที่มาตามเราอะไรอย่างเงี้ยเราจริงๆก็แบบเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างสนิทสนมนะในส่วนของต้าอู่แล้วก็แฟนคลับบางทีเราแอบรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนคลับรู้ชีวิตเราดีกว่าเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออเออ
ใช่
อันนี้คือคำชมเหรอ
ใช่แบบรู้เยอะกว่าเราอีกอ่ะซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆว่าชีวิตเราค่อยใช้ค่อยใช้ไปเรื่อยๆเรียกได้ว่ารู้ใจ
เออ รู้ใจเออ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 
แล้วก็แบบว่าเลยแบบอยากจะชวนมาจอยๆมากินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เรายังชิวๆอ่ะเนาะปีนี้ก็เป็นหมูกระทะไปก็อาจจะจำกัดคนได้บ้าง
อืม
จำนวนหนึ่งอะไรอย่างนี้เราก็แบบ ก็ขอบคุณด้วยทางร้านแล้วก็ขอบคุณทางแฟนคลับด้วยที่มาจอยๆกับต้าอู่วันนี้เดี๋ยววันนี้กิจกรรมตอนเย็นจัดเต็ม
แต่เต็มแน่นอนเนาะเออ
หมูกระทะเต็มเตา
เต็มเตาแล้วฉันอ๋ออะไรวะอะไรวะ
หิวแล้วฮะ
คนคนละคนโอเคตอนนี้ฉันหิวแล้วเออ
26 ปีกับเป้าหมายที่วางเอาไว้ค่ะ
อืม
ก็จริงๆรู้สึกว่า 26 ปี ปีนี้ปีที่ 26 แล้วเนาะดีใจมากคือเรามองตัวเองย้อนกลับไป 3 ปีที่แล้วยังเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่า เพิ่งกล้าจะก้าวเข้ามาเริ่มในวงการเองอย่างแบบว่าได้ทำตามความฝันจนได้ชนะรายการอะไรอย่างนี้แล้วก็ 2-3 ปีมานี้ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆที่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ต้าอู่เนาะ ทำทั้งผลงานเพลงทั้งซีรีส์ออกมาแล้ว มัน มีความสุข แล้วก็มันมีปลายทางว่าอยากจะทำอะไรต่อ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่ยังเห็นโอกาสแล้วก็เห็นในความสามารถของต้าอู่แล้วก็ออฟโรดซึ่งในปีนี้นะครับก็
เออ เออปีนี้ก็
<laughs> เอาใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อนก็คือเดี๋ยวก็จะมี
เออ อ่ะไม่ต้องแล้วกลับบ้าน
เมษายนนะครับผมเตรียมกดอะไรกดหัวใจ
อ่า
ก็ต้าอู่ออฟโรดเจอกันแน่นอน
ว้าย
อะไรก็ไม่รู้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออเออ
เพื่อปูทางไปทางใหม่
ว้าย
เฮ้ ย วู้ฝาก
อัน
ทุกคนด้วย
นี้ทุกคนคือรู้หมดแล้ว
ไม่รู้หรอก
เออ
คืออะไรที่บางคนเขาชอบเดาว่าอะไรที่ผมพูดมักจะไม่จริง
เออก็คือเรื่องจริงก็คือไม่จริง
ผม ก็พูดจริงบ้างไม่จริงบ้างตลอด
เออ เออคือในปีนี้มีโปรเจกต์พิเศษแน่นอนที่แฟนๆได้ติดตามกันเนาะ
คือถ้าเอา plan มากางคือแฟนๆเขินอะ
โอ้ยเพราะอะไร
น้อยจัง <laughs> ไม่ใช่คือบอกอย่างนี้เลยแบบคือพอเราเห็น plan แล้วแบบ ไม่มีจังหวะให้หายใจเลยครับ
เอ้ย
แต่มันสนุกมากๆคือปีที่แล้วเนี่ยอาจจะแบบว่า
อืม
ผลงานอาจจะน้อยกลับกันกับงานแต่ปีนี้ ผลงานเยอะกลับกันกับผลงานเยอะกลับกันกับอีเวนต์
เออ เออเออเออ
ไปเอ้ย ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิผลงานก็เยอะอีเวนต์ก็เยอะ
เออ
ปีนี้
ก็ควบคู่กันไปเลยเออจุดนี้
ใช่ เดี๋ยวรอดูแบบ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่เสร็จเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เราต้องเฮ้ยตามแน่นอนเออ
เป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เลยปีนี้แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยไม่ได้อัปเดตเลยเฮ้ยคือไม่ทัน
แฟนคลับไม่ได้พักหายใจด้วย
ใช่ ถ้าอยากติดตามนะต้องติดตามไว้ทาง One Connection เลย
เออ ช่องอื่นได้ไหมวันบันเทิงได้ไหม
อ๋อวันบันเทิง One Connection ติดตามได้เลยนะครับผมเนี่ย
เยอะไปเยอะไปหน่อย
ไปได้หมดเลย ทั้งหมดนี้เลยนะฮะ ผมจะคอยเห็น retweet และกดไลค์ถ้าผมไม่กดอันไหนห้ามงอนนะ เพราะว่าแบบว่าผมก็พยายาม
คือใครไม่กดก็ทุ้งไปเรื่อยๆจนกว่าจะกด
จริงรัก
และอย่างของขวัญวันเกิดปีนี้ก็พิเศษเหมือนกัน
อุ้ย
แล้วว่าพิเศษทุกๆปีเลยอย่างปีที่แล้วก็นิดนึงไปละแต่เดี๋ยวปีนี้ก็มีอีกใช่ไหม
ใช่ หมายถึงว่าใครให้นะฮะ
แฟนๆอ๋อ
อ๋อ
เอาแฟนก่อนเออ
แฟนๆก่อนสิแหม ใครให้เนาะ
ปีนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับคือเอาจริงแค่วันนี้รู้สึกว่ามันเป็นของขวัญมันเป็นของขวัญที่ค่อนข้างมีความสุขแล้ววันนี้ผมเห็นคนที่แบบว่ารักผมมานั่งข้างหน้าผมเนี่ย ผมมีความสุขนะ
ขึ้นมา
มันแบบว่าได้มาทำอะไรแบบนี้ด้วยกันแล้วเดี๋ยวก็ มันได้ทำอะไรไปด้วยกันมันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอ่ะแค่รู้สึกว่าคือในความสุขของชีวิตผมมันแค่รู้สึกว่าไม่ได้ตัวคนเดียวมันก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่อีกของขวัญอีกหนึ่งชิ้นก็สำคัญ
ไม่จริงๆไม่ เออ มัน
มันสำคัญ
อ๋อนี่ก็
เออเป็นไรอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
คือผมเป็นคนไม่ค่อยใส่นาฬิกา
งั้นถอดเลย
เพราะเธอเป็นคนไม่มีเวลาเปล่า
เออ ยังไงซิของขวัญชิ้นนี้
ใครให้นะ
อันนี้ รู้นะอันนี้ใครให้ของขวัญชิ้นนี้คะ
อัพโหลด
อ้าว
หรือเราไม่มีเวลาให้เขาหรือเปล่าหรือไงเขาถึงต้องให้เวลาเรา
เออ เออ
ไม่ใช่ครับ มันมีความหมาย
ไม่ใช่ต้องแบบนี้ไม่ใช่
ผมบอกเขาไปว่าให้นาฬิกาพี่เนี่ยแสดงว่าเวลาของเราเป็นของพี่แล้วนะ
ว้าว
ผม
เออ
บอกไปอย่างนี้เลยว่ารู้ไหมว่าให้นาฬิกาเนี่ยหมายความว่าอะไร
เออ
เพราะว่า เขาก็บอกแหละว่าไม่เห็นพี่ใส่นาฬิกาอะไรอย่างนี้
เออไม่จริงๆได้คุยกันก่อนว่าอยากจะได้ของขวัญชิ้นนี้ได้ของขวัญอะไรยังไง
ไม่คุยแต่โป๊ะอะไรหลายอย่างอยู่
ยังไงเช่นอะไรไง
โอ๊ยคือเขาเนี่ยเขาจะมาทำแบบเขาโทรมาตอนธันวาแล้วบอกอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบเราก็พอเดาได้ว่า
เออ
ก็มีอะไร
ก็มีอะไรแล้วเขาก็บอกว่าจัดวันที่27เนาะเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
อืม
รู้แล้ว
เออ
รู้แล้ว เริ่มรู้แล้วแล้วก็ชอบแบบว่าเอาของ
เออ
ชอบแบบทำตัวมีพิรุธอะ
เออ
อ๋อเพราะเราอยู่ด้วยกันไงใช่ไหมเราอยู่ด้วยกันเยอะเราก็เลยรู้
ใช
เออเราเห็นได้
่
ยังไง
ตลกอันนี้ตลก
อ่ะเล่า
อ่ะเล่าก่อนมีเวลาให้เล่าแป๊บหนึ่งเลย
อ่ะให้เล่า เพราะว่าแฟนคลับเขาอยาก
อยากให้แฟนคลับเห็นก่อนดีกว่า
เออ
เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เออ
เดี๋ยวมันมีภาพบันทึกเอาไว้อันนี้ตลกว่าก
ก็เล่าให้พวกเราก่อนเอาไปประกอบภาพ
เดี๋ยวข้างหลังเขารู้ก็ดี
กระซิบกระซิบก่อน ผมคงได้ยินนะเนาะเออ
ไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ยิน โอ้ย ไม่ อ่ะพอเนาะพอเนาะอ่ะนอกจากของขวัญแล้วคำอวยพรที่ออฟโรดอวยพรให้เราล่ะ
เอามีเล่นด้วย รักไหมครับรัก
เป็นไงเขาบอกว่าไงบ้าง
ก็ปกติก็แบบว่าโตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
มันก็ทั่วไปมันก็ happy birthday พิมพ์มานู่นนี่นั่นแบบว่าปีที่แล้วอย่างงู้นอย่างนี้แบบว่า3 ปีนี้เราเปลี่ยนกันไปเยอะเลยนะ
อ้าว
แล้วก็แบบว่า
มีมากกว่านั้นไหมมีมากกว่านั้นไหมมีมากกว่าคำนั้นไหม
มีไหมไม่มีไหมไม่
เอาง่ายๆมันเป็นประโยคที่แบบว่าเรา เหมือนผมบอกพี่อะรักนะ
เอออ้าวไม่ได้บอกฉันค่ะเออ เออ
พี่ทุกคนมันเป็นเรื่องปกติขนาดเมื่อวานเฟิร์สเตอร์ยังบอกรักผมเลย
เออนั่นเป็นเพื่อนไงเออ
แล้วเขาบอกรักเธอไหม
อะไรนะฮะ
เขาบอกรักเธอไหม
ปกติอยู่แล้ว
อ้าว
เป็นเรื่องปกติครับ
แล้วเรามีเนี่ยจะบอกเขาไหมขอบคุณที่ให้ของขวัญเป็นนาฬิกาอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยมีขอบคุณเขาไหม
ขอบคุณนะคือมันเหมาะกับพี่มากเลยอะ
ผมไปอยู่
พี่ไม่เคยซื้อนาฬิกาเพราะพี่แบบไม่เคยอยากให้เวลาใคร
เอ้ย
ยกเว้นอีเวนต์ให้หมดได้เลย
เอาละ
แต่ว่า
เก็บดีแล้วเออ
แบบว่าคือดีใจอ่ะคือมันเป็นของที่เราไม่มีจริงๆแล้วเขาสังเกตได้ดีจริงๆแล้วก็ คือแบบ มันเป็นของที่เรารู้สึกว่าบางทีเราดูโทรศัพท์ก็ได้อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าใส่แล้วมันก็ ดีไหมฮะดูดีไหม มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบเอ้ยสายแล้วนะอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญใส่ใจชอบ
อืม
แต่เขาให้ขนาดนี้แล้ว
แล้วเดือนหน้าให้อะไรเขาอ่ะ
เตรียมให้เขายังไง
ผมจองไปแล้ว
อุ้ย
ใช้คำว่าจองมันต้องยิ่งใหญ่เธอ
มันต้องยิ่งใหญ่เหรอ
จองไปแล้ว
รถหนึ่งคัน
บ้านพร้อมที่ดิน
ไม่ใช่
หลังแรกไม่ใช่
spoil นะเพราะแฟนๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออของขวัญนั่นคืออะไร
ผมจองไปแล้ว ทริปนะกินเจนะฮะ
เออ
เดี๋ยวเราไปกิน
แย่ง
บอกไม่ได้แต่ว่ามันเป็นของที่ไม่มีในประเทศไทย
อุ้ย
ตอนนี้
ตอนนี้
ก็จะเป็นหิมะแล้วก็ทะเลทราย เดี๋ยวรอดูละกันก็แต่ว่ามันอาจจะ เฮ้ยอย่าไปบอกเขานะทุกคน
ห้ามบอกออฟโรดนะเออ
รู้ กันแค่นี้
เออ
อยู่ใน TikTok นะตอนนี้
เห็นว่าวันนี้พี่อู๋เองก็ร่วมบริจาคเนาะให้กับที่นี่ด้วยเป็นมูลค่า
ใช่ก็คือ เราบริจาคไปนะฮะมูลค่า 50,000 บาท
อุ้ย
ตบมือค่ะทุกคนตบมือ
ก็ เป็นเงินจากแฟนคลับด้วยนะฮะทุกคน เป็นการสมทบทุนระหว่างต้าอู่กับแฟนคลับด้วย แล้วก็โอนเข้าไปเดี๋ยวนี้นะทุกคนการทำบุญเนี่ยมันง่ายมากนะผ่านระบบ e-donation โอนปุ๊บเข้าสรรพากรปั๊บ
เออ
เขารู้เลย
เออ
เขารู้เลยตอนแรกไม่รู้พอเราทำบุญปุ๊บรู้เลย
รู้เลยว่าเราแน่นอน
ไอ้นี่
เตรียมตัว
แต่เราทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
พี่น้องมีอะไรถาม
แล้วมีของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างไหมคะซื้ออะไรให้ตัวเองไหม
ของขวัญให้ตัวเองปีนี้จริงๆสิ่งที่ตั้งใจทำที่สุดคือการที่เราเป็นคนที่ดีขึ้น หมายถึงว่าคือปีนี้ผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายของผมอ่ะมันค่อนข้าง work แล้วมันจริงแล้ว คือในปีก่อนๆเรารู้สึกว่าเราทำแหละเราเต็มที่แหละแต่ว่ามันไม่ stable ผมอยากจะมอบร่างใหม่ให้ตัวเอง
เออ
ก็
โอ้ย
ห้องน้ำอยู่ทางไหนนะห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะ
เออ มันกำลังจะบอกว่าหุ่นเธอดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ
คือจริงเหรอครับ
จริง
จริงไหมเนี่ย
ยังไงก็ห้องน้ำไปทางไหน
จริงไหมทางนู้น พี่พูดจริงไหมเนี่ย
ตีหุ่น เออก็คือมาโฟกัสในเรื่องของการหุ่นมากขึ้นจริง
โอ้ ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยคือมันไม่ใช่แค่หุ่นดีมันคือสุขภาพดีด้วยคือปีที่แล้วยอมรับเลยว่าพอขึ้นคอนเสิร์ต LAZ1 เนี่ยมันมีแบบ มันเหนื่อย ปีที่แล้วแบบว่าพอขึ้นคอนเสิร์ต LAZ1 รู้สึกว่าอุ๊ย ทำไมเหนื่อยแล้ววะ
เออ
เลยพูดประโยคไปว่าสู้เขาให้แก่
อ่า
ปีนี้เลยรู้สึกว่าเผื่อมีคอนเสิร์ตอะไรแบบนั้นอีก จะได้ไม่เหนื่อย
เออ ตาแล้ว เออแต่ก็มุ่งเดี๋ยวก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อย
ใช่คิดว่าจะต่อไปแล้วแล้วเริ่มติดแล้ว <laughs> หมายถึงว่าเริ่มชอบแล้วด้วยความที่มันกลายเป็นว่ามันมีสังคมออกกำลังกายเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นอย่างในช่องวันพี่เฟิร์นนบ
ๆอ่า
เนาะพี่ฟิล์ม พี่เจดคือผมไม่เข้าใจว่าพี่เจดจะเข้ามาทำไม เพราะว่าเขาหุ่นดีอยู่แล้ว
อ่า
มันค่อนข้างจะกดดันโดยเทรนเนอร์นะเขาก็จะบอกว่าเนี่ย ต้องแล้วผมจะคอยโดนหลอนประสาทตลอดตอนนี้เนี่ยพี่ฟิล์มเขาหุ่นดีแล้วนะต้าอูต้องรีบวิ่งแล้ว
อ่าเหมือนฟิวให้เรา
ใช่
สู้ต่อ
ซึ่งเขาก็เอาผมไปขิงคนอื่นเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งผมก็ต้องทำให้ได้แบบนั้น และจริงๆที่ผมสร้างห้องแชทไว้ด้วยนะ เป็นแบบเขียนว่าห้องซ้อมเป็นกำลังใจให้แฟนคลับเพื่อใครอยากจะวิ่งไปด้วยกัน
โอ้ยแล้วจะวิ่งไหวไหมอะ
เดินก่อนก็ได้ฮะ เดินวันละก้าว
อ่า
ไม่ใช่เดิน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 คนละก้าวนะเดินวันละก้าว
เออเดินวันละก้าว
อย่างน้อยเดินหน่อย
เมื่อกี้มี SMS ถามมาว่าตอนนี้กี่แพ็คละ มันเข้ามาเมื่อกี้เลย
เอา
ไม่รู้กี่แพ็คเอาแบบ
คาดหวังแล้ว
ตอนนี้เหรอฮะ
อืม เออ
คือต้องรูปดูอะครับว่ามันมีกี่แผ่น คือมันเป็นรอนอย่างเงี้ยเลยฮะ
เอา
อ๋ออันนั้นคือซิกแพคเหรอ
อ๋อพุงฮะ
โอเค
ไม่แต่ว่าหุ่นดีขึ้นจริงๆเพราะจำมากเลย
ทีนี้มาเอาเย็นนี้ที่จะมีงานกับแฟนๆคาดหวังแล้ว costume ของเราที่ spoil ไว้
ว้ายชุดวันเกิด ชุดวันเกิด
ชุดฮะตีมต่อเต่า
อุ้ย
ตีมต่อเต่าแต่ผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ ดูจากเสียงหัวเราะ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา ผมไม่คิดว่าแบบเอ้ยแต่งเป็นต้าอูแต่งเป็นตัวเองไม่มี คืออย่างน้อยอ่ะมันเต่าอะ เลเวลเดียวง่ายไป
เอ้ย
ตัวตุ่นอันนี้ง่ายไป ผมบอกเลยว่า ต้องดู
เออ
แล้วไปแล้ววันนี้ไม่หานะ
เดี๋ยวรู้เลย ผมแบบ พร้อมจะ present สุดๆเดี๋ยวเจอกันวันนี้ 6:30
โอเค
ก็วันนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ได้มานะส่งกำลังใจมานะครับ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ที่มาร่วม กิจกรรมในงานวันเกิดของผมต้าอู๋นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มอบความสุขทางบ้านราชาวดีชายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราเองก็ได้ความสุข และก็อยากเอาความสุขนี้มอบกับให้ทุกคนด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณที่รักและ support มาตลอดนะครับผมเย็นนี้เดี๋ยวใครที่ได้ไปกินหมูกระทะเดี๋ยวไปเจอกันอีกนะครับ ไม่ได้เจอไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ก็รับชมกันได้ไม่ว่าจะเป็นวันบันเทิงหรือว่าสื่อต่างๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปเจอกันนะฮะ บ๊ายบาย
อ่ะ insert หน่อยละกัน